ให้ดูหน่อยกระดิกเท้าเออไหน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ PS Care พาทุกคนมาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ หลายคนบอกว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเครียดหรือเปล่านะครับ เหงาไหมเศร้าหรือเปล่าผู้สูงอายุจะอยู่ยังไงนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ทุกคน บรรยากาศ เป็นแบบนี้นะครับอขออนุญาตไม่ดูด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวเราลงไปดูกับข้าวก่อนนะ
สนุกสนานนะครับ มีบรรยากาศนันทนาการที่ทำร่วมกัน ซึ่ง ดูได้ด้านหลังนะครับ ไม่สามารถไป พาดูด้านหน้าได้นะครับ ให้ดูด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสนุกสนานทุกคนนะครับ ไม่เชื่อว่านี่คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่แบบโอ้ยมีแต่คนแก่จะมีใครแบบ มาฟังเพลงร้องเพลงไหมอันนี้ครับ ทุกคนแบบต้องมีกิจกรรมนะครับ ต้องเต้นร่วมกันต้องอทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกันทุกวันทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่เครียด แล้วก็มีความสุขนะครับ ได้ผ่อนคลายด้วยนะครับ ก็ฝากบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ชมนะครับ บรรยากาศที่เชื่อว่าไม่ก็เห็นที่ไหนแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว